นะอู้ เดี๋ยว
โหคือ
พ่อได้ไหมโอเค
อ๋อได้
โอเคไหมพี่พูดเล่นพี่แซว
พอถึงได้อยู่ครับ
นะ ดีนั้นนะคะทุกคนพร้อมแล้วบอกนะ พร้อมไหมอ่ะ
อืม
5 4 3 2อ่ะ เดี๋ยวครับกับการร่วมงานแบรนด์ Elixir วันนี้ครับเป็นไงบ้างเอ่ยกับการร่วมงานแบรนด์วันนี้ครับ
อ๋อ
Elixir ครับ
ครับก็ยินดีมากๆครับดีใจเพราะว่าความจริงเราก็ช่วงเนี้ยผมยอมรับว่าผมก็มาอินกับเรื่องการดูแลตัวเองนิดหนึ่งเพราะว่าเมื่อก่อนก็รู้สึกว่าปล่อยตัวไปอยู่แล้วพอช่วงนี้มาอินแล้วก็ยอมรับว่าด้วยความเป็นเด็กผู้ชายเราแม่ง
ครับ อืม
จะอาจจะไม่ได้ทุกขั้นตอนเท่าผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวแบรนด์
อืม
Elixir สูตรใหม่ที่เป็น Day Care SPF 50 PA ++ นะครับก็คือตอบโจทย์ผมมากจริงๆเพราะว่า1พกพาง่ายด้วย
อืม
กระทัดรัดแล้วก็ มีความ มีสามารถกันแดดได้ มีมอยเจอไรเซอร์ มี primer แล้วก็เบาบาง แล้วก็ไม่มีสี ซึ่งตอบโจทย์กับผมมากจริงๆนะ
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่า ความจริงก็ทุกช่วงแหละ เราขาดครีมกันแดดไม่ได้จริงๆ
เนาะ อย่างตัวดิวต้องเน้นบำรุงหรือแบบมีปัญหาเรื่องแบบสุขภาพผิวอะไรส่วนไหนเป็นพิเศษไหมครับต้องบำรุงเรา
มีเอาจริงถ้าปัญหาส่วนตัวของผมคือผมเป็นคนพักผ่อนน้อยครับ
อ๋อ
น้อยนอนดึกนอนไม่เป็นเวลาขนาดกินข้าวยังไม่เป็นเวลาเลยเพราะว่ามันแบบ มันแล้วแต่ feel อะไรเงี้ยซึ่งปัญหาหลักๆของผมอะ สิวมันก็ส่วนหนึ่งแต่ริ้วรอยกับการเสื่อมของคอลลาเจนก็อีกส่วน
ครับ อ่า
ประมาณนั้นก็เลย
ครับ
ยอมรับว่าตอบโจทย์ส่วนตัวเยอะเหมือนกันครับ
อืม อย่างแบบว่าในเมืองไทยเนอะอากาศมันค่อนข้างร้อนเราแบบว่ามัน
ใช่ครับ
ช่วยอะไรในแบบไม่เหนียวเหนอะหนักไม่เหนียว
ดีแล้วอีกอย่างคือด้วยความนิสัยของเด็กผู้ชายอะ
ครับ เออ
เจอแดดบางทีมันเจอมาตั้งแต่มัธยมแล้วไง
อ๋อ
เราจะไม่ได้มานั่งคิดว่าแบบเฮ้ยเจอแดดเราจะกางร่มป่ะเราจะใส่แมสคือก็แดดก็แดดเราทนได้แต่สุดท้ายผลกระทบที่ตามมามันเยอะ
ครับ อืม ครับ
ก็เลยพอได้ตัวครีมกันแดดมาช่วยป้องกันมันก็สบายใจขึ้นแล้วก็ยังมีตัว
อืม
The Serum ตอนกลางคืนด้วยครับ
เรามีทริคอะไรที่แบบอยากจะบอกกับแฟนคลับไหมว่าเออ ดูแลผิวพรรณดูแล
ทริคเหรอครับ
เออ
ทริคส่วนตัวผมว่าก็น่าจะเป็นพวกวินัยมั้งครับอะไรเงี้ยก็ความจริงก็ถ้าเราดูแลอย่างสม่ำเสมอผมว่าดีเสมอแหละมันไม่ได้เกี่ยวว่าช่วงนี้เยอะแล้วช่วงนี้ผ่อนอะไร
อ่า อืม
ถ้ามันสม่ำเสมอเรื่อยๆเพราะเราไม่รู้ว่า แต่ละวันเราจะเจออะไรฝุ่นหรือเปล่าแดดหรือเปล่าวันนี้แดดแรงกว่าเมื่อวานเราไม่สามารถคาดเดาได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราป้องกันอย่างสม่ำเสมอผมว่า สภาพผิวของเราแล้วก็สุขภาพของเรามันก็จะดูดีแล้วก็สดใสแบบคงที่อะไรประมาณนี้
อ่ะให้ดิวฝากครับสำหรับแบรนด์ Elixir ครับ
อะไรนะครับ
ฝากเลยครับฝากแบรนด์เลย
ครับก็ฝากแบรนด์ Elixir ด้วยนะครับก็ตัวใหม่ก็คือเป็น Daycare Revolution SPF 50 PA ++ ซึ่งมี 2 สูตร
ครับ
สูตรสีน้ำตาลก็ Anti Aging ก็จะป้องกันริ้วรอย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Brightening ใครอยากได้ความเป็น Brightening ไปใช้อีกตัวหนึ่งได้เป็นสีชมพูครับ แล้วก็จะมีตัว routine ใหม่ที่ใช้คู่กับตัว The Serum
ครับ
นะครับ ก็คือ The Serum ทาได้ทั้งเช้าเย็น แล้วก็หลังจากทาตอนเช้า
อืม
ก็ทาตัว Day Care ได้ก็คือเป็นตัวกันแดดครับ แล้วก็ตอนกลางคืนก็ทาตัว The Serum ก็สามารถบำรุงได้ ตลอดช่วงการนอน เราตื่นมาเราก็จะมั่นใจขึ้นสดใสขึ้น แล้วก็ แก้ปัญหาต่างๆของเราได้เยอะเหมือนกัน
ล่าสุดไปเจอรวมแก๊ง F4 เนาะ
ครับ
แก๊งเลยอ่ะเล่าหน่อยเป็นไงบ้าง moment
อ๋อเอ้ยผมเห็นอยู่เอ้ยพี่วินเขาก็เล่าไปใช่ป่ะครับ
ที่ เออพี่เบนเขาก็เล่าไปแล้วยังไงบ้างของเราครับ
ก็ความจริงก็ต้องบอกว่า F4 มันมีธรรมเนียมอะไรบางอย่างอยู่
เออ
ตั้งแต่สมัยนานแล้วครับคือทุกครั้งที่กินข้าวรวมกันไม่ว่าจะไป เล่นที่ไหนปาร์ตี้ที่ไหนอะไรเงี้ย เราจะ เรียงคิว แชร์เอ้ยเรียงคิวจ่ายอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ
เป็นเรื่องปกติแต่ว่าคือเราไม่รู้เว้ยว่าแบบ
อ๋อ
คิวต่อไปอ่ะรู้ว่าเป็นใครแต่ไม่รู้ว่ามันจะไปกินที่ไหนถูกป่ะ
อ๋อแล้วคิวที่เจอนี่เป็นของใคร
อืม <laughs> คือ มันเคยเจอรอบหนึ่งรู้สึกที่ญี่ปุ่นมั้งครับก็เป็นคิวเรียงกัน
อ๋อ
โอเคครั้งหน้าคิว
คิวดิว
ผมก็ไปเลย ปรากฏว่าคิวนั้นอ่ะมันพอดีมันเป็นคิวที่เสร็จงานพอดี
อ๋อ
ตั้งแต่ช่างแต่งหน้ายันล่ามอ่ะ
<laughs> ตายแล้ว
โหไม่
เท่าไหร่
หมด
หมดไปเท่าไหร่
บัตรเครดิตหมดเลยอ่ะคือเขาเรียกว่าวงเงินหมดอ่ะ
อ๋อ กี่คนเออ
โอ้ยเกือบ10อ่ะ
เกือบ 10
10 เป็น10แล้วพอเป็นคิวต่อไปบางคนดวงดีอย่างเงี้ย เดินผ่านญี่ปุ่นเนี่ยเฮ้ยราเมงร้านนี้น่ากินวะ
เออแล้วมัน เออ
4 คน คนละชาม
ตัวเลขกี่หลักดิวหกไหม
อะไรนะกี่หลักวะ
หกหลักไหมนับนิ้วนับนิ้ว
1 3
หกห้าหกหลักเลยไหม
4 5เฮ้ยมันประมาณ
เออ
มันเป็น5ครับ
ห้าหลักอ๋อ
แต่ก็ครึ่ง6หลักอ่ะ
เออ
<laughs> เฮ้ยใช่ว่า6หลักมันคืออันไหนนะ
แล้วยังไง หกหลักก็คือแสนไง
อ๋อใช่มันครึ่งประมาณนั้นโดนเยอะเหมือนกัน
โอ้หกหลักเหรอ แล้วเราต้องยังไงเอาคืนใครไหม
อ๋อไม่มันคือเป็นความดวงเราอะแต่ว่ามันก็สนุกดีเพราะว่ายังไงสุดท้ายก็เลี้ยงปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตั้งแต่ตอนผมเข้ามาแรกๆอ่ะโอ้โหเราไม่มีเงินอ่ะแล้วพี่เขาก็เลี้ยงเราทุกอย่างอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นการตอบแทนอยู่แล้วครับ
อ๋อ เออ เนาะ เออ เออพอเราได้เจอ moment เหมือนกับเออหลายคนแบบคิดถึงเฝ้ารอคอยมันเป็นภาพที่แบบประทับใจอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างแฟนๆแบบ
ความจริงคิดถึงมากนะมันเป็นแก๊ง
เออ ทั้งหมดสี่คนเลย
เอาเป็น F4 หรือว่าคนที่รู้จักกัน
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นมากกว่าเพื่อนแล้วก็ในมุมของผมลูกชายคนเดียวครับ
อืม
ผมยอมรับว่าผมมองพี่ทั้ง3คนนะครับเป็นเหมือนพี่ชายแท้ๆคนหนึ่งเหมือนกันนะเพราะเราเกิดมาเราไม่เคยมีพี่ชายอะไรเงี้ยแล้วการมีพี่ชายเราก็ได้รับ
อืม
feel นี้ครั้งแรกที่แบบ ก็เลี้ยงน้องสอนน้องแล้วก็ cheer up น้องคือมันมีทุกอย่างที่เป็นพี่ชาย
อืม
ซึ่งการที่ได้เจอเรากันเราก็ได้แชร์ประสบการณ์ด้วย
อืม
แล้วก็ได้ คุยถึงว่าเรา อะไรนะแผนการในชีวิตความคิดเราหรือว่าช่วงนี้เราเป็นยังไงได้แชร์ประสบการณ์คงเป็นอะไรที่มันอบอุ่นที่รู้สึกว่าขนาดตอนนั้น2ชั่วโมงก็ยังไม่พอ
โอ้เออ
มันมีความผมว่าความสัมพันธ์แบบนี้มีจริงๆ
เห็น เออ
ครับ
การเติบโตของพี่ๆเราเนาะแต่ละคนโห แบบว่าเป็นคุณภาพในวงการบันเทิงเลยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากครับแล้วแบบผมรู้สึกว่าพี่ๆเขาก็ เหมือนเราภูมิใจในกันและกันด้วยครับเพราะว่าตอนที่มาอยู่ด้วยกันแต่ละพวกเรา ตั้งแต่ตอนทำโปรเจกต์ด้วยกันพวกเราเชื่อมั่นใน role ของตัวเองหน้าที่ของแต่ละคนเราเชื่อกันไม่ได้เกี่ยวกับแบบเฮ้ยคนนี้ประสบการณ์น้อยหรือว่าอะไรแต่พวกพี่เขาก็เชื่อเราขนาดที่แบบเราแม่งยังไม่ได้เชื่อตัวเองมากขนาดนั้นเลยก็เลยซาบซึ้งว่าวันนี้เราก็แบบอยากจะ ประสบความสำเร็จให้ได้เท่าเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากให้พี่ชายคนทั้ง3คนเนี่ยภูมิใจในตัวผมบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็น feel นั้นครับ
เอออันนี้จะลุ้นโปรเจกต์อะไรรวมตัวกันได้อยู่ไหมดิวหรือว่าเรา
ลุ้นโปรเจกต์ครับ
เออมีไหมหลายคนแบบเออเห็นภาพ
รวม อันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็น่าจะไม่รู้
อ่ะ
<laughs> แต่โปรเจกต์แต่ละคนนะมี
มี
ที่เราคุยกันนะเยอะอยู่แล้วครับที่ยังไม่ได้เปิดเผยอะไรเงี้ยเรามีแชร์กันอยู่แล้ว
อ๋อแต่ของดิวก็มีตอนนี้ซีรีส์อยู่ใช่ไหมครับเป็นเรื่องอะไรยังไงเอ่ย
มีครับมี ตอนนี้ที่กำลังจะ on ก็คือ Leap Day วันแก้ตายครับ
อ่า
เพิ่งออก trailer Official Trailer ไปประมาณ2วันหรือ3วันที่แล้วอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ไปติดตามเพราะว่า
เรื่องนี้
ยอมรับว่าเรื่องนี้มันแบบ จากที่ trailer อะคือผมก็ยอมรับนะว่าผมไม่เคยเจออะไรที่ dark ขนาดนี้มาก่อน แต่ละโลคือวัด วัดคือแบบ สุสานบ้างโลงศพบ้างข้างถนนคือโลมันไม่ซ้ำมันไม่ได้เหมือนเรื่องอื่นๆที่แบบว่าโอเคเราเป็นนักเรียนเราอยู่ในโรงเรียนส่วนใหญ่อันนี้คือเราผจญภัยไปทั่วเลยแล้วด้วย background ที่ต้องแบกรับของแต่ละคนนะครับทั้งผมปอนทั้งปาดกับพี่กัน คือมันหนักเกินที่จะแบบ คนปกติจะรับไหวด้วยซ้ำอะด้วยความโลเนี้ยนะเพราะว่า มันเป็น character ที่สูญเสียคนที่รักมาทุกๆ4ปีซึ่งตอนนี้แม่งไม่เหลือใครเลย มันหา reference ในตัวยากมากเหมือนกัน ก็เลยคิดว่ามันเป็นโลที่ แอบเศร้ามากนิดนึง แต่ก็ยอมรับว่าตอนที่ทำอ่ะรู้สึกสนุกนะเพราะเราไม่เคย เพราะถ้าไม่ได้เล่นเรื่องนี้เราจะไปลองคิดอะว่า จุด dark ตรงนั้นเป็นยังไงแล้วพอได้ลองลงไปก็รู้สึกพอทำได้ก็รู้สึกดีใจเหมือนกันครับ
แสดงว่าเครียดหรือกดดันอะไรไหม
ความจริงเครียดกดดันไหมผมใช้ความสนุก
เออ
กับทุกคนนะครับเพราะว่ามันคือความอยากรู้ว่า
อืม
ถ้าคนคนหนึ่งที่ไม่เหลือใครบนโลกจริงๆอะไรเงี้ยหรือว่าตัวละครที่แบบ พกความตายไว้ข้างหลังอะไรประมาณเนี้ยมันจะต้องรู้สึกยังไง
เออ
มันเป็นความอยากรู้เพราะเราไม่มันไม่ได้มีคนแบบนี้ในชีวิตจริงอะไรเงี้ยครับก็เลย หน้าที่ที่เราจะเข้าไปอ่ะพอได้ลองดูมันมีความอยากรู้อยากเห็นสนุกอะไรเงี้ยยอมรับว่าสนุกมากแล้วก็ จากที่เล่นมาก็คือ ภูมิใจในตัวเองมากนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะออกมาดีไม่ดีแต่ว่าคือ skill ที่มีมาทั้งหมดอะใช้แบบสุดละ เรื่องเนี้ยสุดสุดๆเลยแบบ ในคณะประสบการณ์ได้แค่นี้จริงๆก็เลยอยากให้ลองไปดูครับ
คือเป็นการแบบพลิกจากหัวจากตา ที่สุดเลยเนาะอีกนะที่แบบเออนิสัยอะไรเงี้ยเออเราต้องปรับอะไรยังไงไหมครับ
ครับ อะไรนะฮะ ปรับไหมอะครับ ก็ปรับเยอะเพราะว่าด้วยความบทเนี้ยมันมีความ มันอาจจะคล้ายดูเผินๆคล้ายๆบทก่อนๆผมที่พูดน้อยนิ่งๆแต่มันไม่ใช่ สาเหตุที่มันพูดน้อยนิ่งๆไม่อยากผูกพันกับใครสาเหตุมัน dark กว่านั้นมันไม่ใช่แค่บุคลิกไงถูกป่ะแล้วก็เลยแบบ รู้สึกว่ามันหนักแต่ว่าความชอบอะชอบจริงๆบท
อืม
แล้วก็แบบ แอบรู้สึกว่าพอมันเป็นบทเนี้ยมันแอบใช่ทางเรานิดนึงนะ กว่าบทอื่นเพราะผมเป็นคนที่แบบ ชอบดูหนังดูการ์ตูนอะไรเงี้ยมันจะเห็น reference ตัวที่ตัวละครที่แบกรับ background ที่แฟนตาซีมากๆอะไรเงี้ยความอยากมันเลยนำก่อน
อ่า
แล้วก็เลยแบบผมเลยรู้สึกว่าผมสนุกกับมันอ่ะ ครับ
แสดงว่าถ้าเราเล่นบทนี้ได้การก้าวผ่านความเป็นนักแสดงของเรามันก็ยิ่งจะ
ส่วนตัวก็คิดว่าดีขึ้นครับเพราะว่าเมื่อก่อนมันมี หลายจังหวะที่กลัวเหมือนกันเช่น ซีนที่ต้องมีอารมณ์ มากขึ้นหรือว่าซีนร้องไห้อะไรเงี้ยครับทุกอย่าง เราเป็นนักแสดงใหม่เรากลัวเว้ยว่าแบบพรุ่งนี้จะถ่ายเราจะทำได้ไหม
อืม
แต่เรื่องนี้คือมันต้องทำทุกครั้งทุกคิวอะจนมันตอนเนี้ย พอผ่านเรื่องนี้ไปได้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยกลัวอะไรละ เพราะมันโดนมาหมดละ ร้องไห้แบบที่มีกลางแดดมีเลือดมีฝนทุกอย่างมันโดนมาเรื่องนี้หมดแล้วครับก็เลยยอมรับว่าเป็นสอนผมได้ดีมากเหมือนกัน
อืมอันนี้เราจะได้ชมกันตอนไหนอะไรยังไงครับ
1 เมษายนครับ
ถึงเมษายน
EP ที่ 1 ก็อยากให้ติดตามนะเพราะว่า มันจะอาจจะหลายๆคนถ้าดู ซีรีส์ที่ผมเล่นมาคือเรื่องแบบนี้ไม่เคยเห็นแน่ๆ
เออ
ครับ
ก็ฝากติดตามชมกันได้นะคุณดู
ครับก็ฝากติดตามเรื่องนี้ก่อน
ครับ
แล้วก็เรื่องหน้าก็
เรื่องหน้าครับ
ประกาศไปแล้วนะครับ
เออ
ก็ถ้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีว่าคิวถ่ายเป็นยังไงแล้วก็อยากให้เราติดตามข่าวสารเรื่อยๆเพราะว่ามันก็มีอะไรที่จะเซอร์ไพรส์แฟนๆได้เยอะเหมือนกันโดยที่มันบอกไม่ได้ครับ
ครับ
<laughs> ประมาณนั้นแต่ว่ามันผมก็คิดว่าถ้าแฟนๆติดตามก็น่าจะเซอร์ไพรส์อยู่หลายๆอย่างของผม
เออ เออ เดี๋ยวเราติดตามแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
โอเคขอบคุณดิวครับขอบคุณครับขอบคุณครับอินเสิร์ตถ่าย
ครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ